Tam sim no tab tom tuaj pais โนนไฮ na. Tuaj txog no tsheb khuam no, lub tsheb no los pem los ces cia li npleem rau qhov no na. Npleem qhov no mus tsis tau. Kawg pas tsis laib kawg laib rov qab li. Tsheb los khuam li ntau pem thiab xwb. Ub, tsheb thauj roj. No qha no. Ub,
นั่นไร
Luag thauj tsis laib li, kawg laib rov qab xwb.
ไม่ก็ได้คำว่าไม่ได้ดอกตีพันมาเลยยังไม่ได้หมดโอ้ยรถเนาะไปมึงได้ปะไปผมไม่ได้ตีผมมีทางไปเนาะผมมีเนาะเนาะ
บ่มีบ่มี
ไปบ่ได้
มีทางไป
ไปบ่ได้เท่านั้นน่ะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้ที่สุดเลยนะ บ่ได้ นี่จะปล่อยรถน้อยอยู่มาเนาะ
รถมาจอดตามทางหมดแล้วไป
นี่จะปล่อยรถน้อยมาเนาะ เอาคนละคนก่อนเนาะ
โอ้ ห้อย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  ไปบ่ได้ละบัดนี้นะ ไปบ่ได้ละ
เจ้าสิไปไส
ไป โนนไฮ
โอ้ไปได้ไปได้ไปได้
โอ้นนไห้ครับ
ไปได้อยู่อ่ะ
ไปทางปักลายไสยบุรีแห้งหายก็ดีทางไหนบ่เอาเลย
ได้ ไปเทงไทย
แต่ทางนี้มันอ้วยขึ้นบ่ได้รถเก๋งที่ไหน
โอ้ยรถเก๋งยังว่าบ่ได้เด้ไปเท่านั้นฝุ่นก็แห้งนักกัน
น่ะ
อือเท่านี้ยังแค่ไปฝุ่นใกล้บ้านนี่ไปนี่แห้งนัก
โอ
รถ้เก๋งนี่บ่ไปคือกับพี่ได้แล้วแต่มันเป็นข่อยดิอันนี้ซ้ำนี่ยังว่านี่คือ
แม่นว่ะ น่ะ โอ
เท่านั้นแล้วเลย้
บ่ได้ละบ่ได้บ่ละ
รถเก๋งไปบ่ได้
กลับเลยเนาะ
อืม
กลับดีกว่าเนาะ
กลับดีก่อนกันไปแล้วไปนอนนี่กินข้าวแห้งบ่ได้กินข้าวก็มันอยู่ป่าเนาะ
<laughs> โอ้อันตรายเว้ย
ก็มันทางอันตรายอีกกลับดีก่อน
อืม
บ่ปานใดที่ทำงาน
โอ้ฝุ่นใกล้ประกันไปฝุ่นสมควรลงคอยเลขสองยังบ่อยากขึ้นอ่ะ
นั่นว่ะ
อือ
เอาแล้ว
น่ะ
นี่เลย
แล้วใส่กล้ามมันใส่เกาะสิ
ก็ยังว่าแล้วก็ยังว่าจะกลับ
ฮะ
รถบนรถจกมาบ่
รถคันไหน
เราจะขึ้นเหนือขนาด
เป็นหยัง
โอ้บ่ได้ไปฆ่ารถอันสิบล้อคันนั้นน่ะมาท่าเนี้ยนะแล้วแก้วแก้วบอกให้พาขึ้นเถอะขึ้นไปไปฆ่าให้รถให้เราลงมารถ
มาต้มกับบ่มีกาบเหรอ
เอาใส่กลับมัน
เอา
เอา
เราดึงมันไปใส่หรอวะ
อีกาบ
ไปไปใส่มา
ไปเนื้อมา
บ่มีนะบ่มีนะ
เอาไปเนื้อมาเป็นบ่
กลับจะดึงเมื่อกี้ไปใส่ละไอ้
รถใหญ่ปะรถคาบ่
ฮะ
รถคาบ่
นี่รถค่อย
คันนี้ปะ
เออ
โอ้
เอ้าเฮ้ยกาบเราบ่
จังได้ละวันนี้น่ะ
ค่อยบอกพวกเจ้าแล้วนะเรื่องเห็ดเวียกมาให้เอากล้าติดรถติดรถเอาเห็ดเวียก
โอ้ไปบ่ได้ละนี่
ครับน้อยก็ยังไข่วะเนาะ
ตามน้อยตามน้อยก็ไปซื้อมาเนาะ
อืม โอ้คันนี้จังได้เนาะ โอ้ ไปบ่ได้ละได้กลับแล้วบัดนี้นะ
เอามายัง
ไปโนนไฮ
มาไปครับ
รถเตี้ยนะไปบ่ได้
โบโบต้องทับไปเด้อ
มันไม่วะ
ฟังมาครับ
อืม ป้าโถ ต้องได้ดึงนี่ ดึงฝัก ฝักคุณนี่เห็น
คิดจังไดว่าไปลงฮอดทุนวะ
เออ
เป็นจังไดบ่มีกล้าวะ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อันนั้นข้าง
บ่ได้ โอ้ขัง ดึงค่อยๆมา น่าจะได้อยู่ โอ้
เฮ็ดเวียก เว้าตะกี้เว้าแล้วว่ากล้ามใหญ่กล้ามใหญ่ก็ไปซื้อบอกเราบ่ฟังเขา อันนี้ให้ซื้อให้หมด
อืม
เฮ็ดเวียก
ตามใหญ่ต้องซื้อเด้อรถใหญ่
บอกแล้วนะมีแล้วนะกล้ามมีหมดแล้วนะ
อืม
แต่เขาบ่เห็นเขาเอง
โอ้ ทางนี้เนาะ
มีแต่ให้เรายับเข้าได้หนึ่งรถคันนี้นะ
ถอยออกแล้วละถอยไป บ่ถอยบ่ได้รถน้อยนี่ ราคาจังเสียรับมานี่โอ้อันตราย
ไปบ่ได้ดอกรถคันนั้น
อืม ไปบ่ได้ดอก เบาจังซี่น่ะไปบ่ได้ กลับซะเออ โอ้ย เฮ้ย ไปบ่ได้ละ กลับกลับ กลับไป วๅงจัน โอ้ย
ไอ้ข้อห้าแดงเขาเจ้าข่าเนี่ยรถ
รถคาอยู่เทิงบ้ากันหลาย
อ๋อ
ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องไปแล้วแหละ
โอ้ยบอก
เออไปบ่ได้ โอ้ยกลับแล้วแหละเฮานะ รถ
ข้าอยู่ห้องผู้
เออคาอยู่เทิงอยู่อยู่ห้อยเพิ่นนะ
เออป้อนหักโกงบนนั้นนะ
เออนั้นก็คาคันนี้ก็คาเด้ คันนี้คาไปบ่ได้ล่ะ อยู่เทิงก็คา อืม
เออที่เฮาสิ มันย่างไปเลยแต่ว่าบ่ได้พาทาง
โอ้ยบอลเขาเจ้ามา
เฮ้ย โอ้ สไลด์
ข้ามไปง่ายไว้
ไปบ่ได้
บ่ได้เหรอ
คารถบักไหล อยู่ห้อยมันน่ะ เออ
ลูกค้าว่ะ
รถขา รถ ตั้งน้ำมันนี่น่ะ ไปได้ก็สิโดนเติบไว้แหละ รถน้อยไปบ่ได้หรอก